อาราธนาพร้อมกันเด้ออิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ โยวาคาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังละมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปีมายังวันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปีมายังวันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
เรื่องมันนั่นจานนั่นเอาจานตัวนั้นไปไว้ใส่
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ที่
สัมมาสัมพุทธัสสะ
มัน จานอยู่ นั่นลงหาอีก
นะโม
จานเป่า
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังค คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมะนังนิติตัง
สาธุอุกาสามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิจามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทีละอย่าง
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
กำลัง 4 นาที
สิกขาปะทังสมาธิจามิ
อาเมสุมิจฉาจลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิจามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิจามิ
เนาะ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเล นะนิพุติยันติ ตัตมะอาสีลัง วิโส หะเย
ตั้งนะโมพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปันเต อิโต เตสัง เปตนัง นิพพานา ปานังสัมปชันตุ ทุติยัมปิตติยัมปิ ปันเต มิโต เตสังเปตนัง นิพพานา ปานังสัมปชันตุ แล้วขอได้สาม
สาธุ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 ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เป็น นายสุชาติบุญเอื้องที่ส่งที่ล่วงลับจากไปจะมีคนได้ในกุศลของข้าพเจ้าในคราวนี้ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำแล้วขอท่านเป็นสุขขอพ้นจากทุกข์และสมบูรณ์สุขอุดมสุขสมบูรณ์สุข ตรงนี้สุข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  สาธุ จุดธูปเทียนไว้อ่ะ
ไป
หลวงพ่อมีไฟบ่น่ะ
จะไปว่างหน้าธาตุ
มีไฟบอกพญานัน
คนนั่งถ้ากินอยู่น่ะ
แล้วอ่านจุดถูกเทียนบอกแล้ว
คนนั่งถ้ากินอยู่หรอกค่ะ
พระมาจโลกาธิปติสัมปาเต
ระวังมือสาดเด้อ
กอดมันชะเลียงที่วลัง
เออข้างคนนั้นจังสิบ่เมิน
อายจตาสันติทางสัตตปรัจกา กาติกาติเสตุธรรมะนุปัมปิมังกายัง
ฟังนะ ก็ได้ก็ฟังไว้เลย
เอายับลงไปอีกก็ได้ตัวพ่อใหญ่
ฟังไว้
เออเอาไปตั้งหนา
ตากเอาอันเกือบลงไปน้ำ
นะโม
นี่เราบอกว่าอาจารย์มา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ดอกก็ได้ดอก
กุศล ธัมมา กุศล ธัมมา
หัวสั่ง
อัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสัง
เอาดาวิดเลยล่ะ เออนาวิทย์เอาแน่ เออนาวิทย์